Today I'm going to teach you about what okay, what do you want to be? What do you want to be เนาะอันนี้ก็จะเป็น topic ที่ student จะเรียนในวันนี้นั่นเอง Student, do you know about what do you want to be? Student รู้ความหมายไหมว่า what do you want to be เนี่ยแปลว่าอะไร มีใครรู้ไหมลูก What do you want to be? รัชยารู้ไหมว่า what do you want to be เนี่ยแปลว่าอะไร
ยังไม่ทราบเลยค่ะ
ยังไม่ทราบเนาะ มีใครรู้ไหมวรัญญารู้ไหมลูก
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ไม่รู้เหรอลูก ธนโชติรู้ไหมลูก
คุณต้องการเป็นอะไร
อะไรนะ
ไม่ทราบครับ
คุณต้องการเป็นอะไรเหรอคะ
คุณต้องการเป็นอะไรWhat do you want to be ก็คือคุณอยากจะเป็นอะไรนั่นเองเนาะ คุณอยากจะเป็นอะไรนั่นเองก็คือเราเอาไว้ถามว่าโตขึ้นเนี่ยคุณอยากจะเป็นอะไร คุณอยากจะทำอาชีพอะไรนั่นเองเนาะเช่น What do you want to be? และ student ก็บอกว่า I want to be a doctor. I want to be a doctor เห็นไหมลูก ฉันอยากจะเป็นคุณหมอนั่นเองเนาะโอเค student, look at the picture. What can you see in the picture? Student สามารถตอบ teacher ได้ไหมว่า What can you see in the picture? Student ดู the picture one student เห็นอะไรบ้างในรูปภาพนี้ เห็นอะไรบ้างลูก
ด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์แล้วก็อะไรอีก
Nurse.
Reporter.
Nurse.
Reporter.
Reporter, reporter มีอะไรอีกลูก เห็น cinema ไหม
เห็นครับ
Hospital.
อ่ะต่อไปอัน number two แล้วลูกเห็นอะไร เห็นอะไรลูกเนี่ย ตั้งอยู่เนี่ย
คอมพิวเตอร์
Computer, very good อ่ะต่อไป number four เห็นอะไรลูกอ่ะ student รู้จักคำว่า shop assistant ไหมลูก
รู้จัก
พนักงานขายของที่ shop ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเราจะมาฟังกัน
Smile 6, Unit 1. What do you want to be?
Student's Book, Unit 1. Exercise 2. Look, listen, and answer.
1. Where are the people in picture 1? 2. What is the woman in a blue t-shirt doing? 3. Look at picture 2. What are they doing?
4. Where are the people in picture 3? 5. What does the man in an orange shirt do?
มันเป็นคำถามที่ให้เราฟังเสียงนะลูกคำถามที่ให้เราฟังเสียงเนาะแต่มันจะไม่มีให้เราอ่านนั่นเองเนาะอันนี้ก็จะเป็นคำตอบสำหรับที่ถามเมื่อกี้นั่นเอง อันที่หนึ่งเขาน่าจะถามว่ารูปภาพที่หนึ่งเนี่ยผู้คนรูปภาพที่หนึ่งเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนใช่ไหมแล้วเขาบอกว่า in the hospital นั่นเองเนาะอันต่อไปอันที่สองแล้วเขาบอกว่าผู้หญิงที่ทำไมลูกผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินเนี่ยเขาทำอะไรอยู่ แล้วเขาบอกว่า she is interviewing a doctor เขาบอกว่าหล่อนเนี่ยกำลังสัมภาษณ์คุณหมออยู่นั่นเองเนาะต่อไปอันที่สามแล้วเขาถามว่าคนที่อะไรลูกในรูปภาพที่สองเนี่ยเขากำลังทำอะไรอยู่ และคำตอบเขาตอบว่า they are working on the computer นั่นเองเนาะอันต่อไป number four เขาตอบว่า they are in front of the cinema นั่นเองเนาะเขาถามว่าพวกเขาเนี่ยอยู่ที่ไหนนั่นเอง ในรูปภาพที่ 3 อันต่อไป and the last one number five เนาะเขาถามว่าผู้ชายที่สวมเสื้อโค้ทสีส้มน่ะใช่ไหมทำอะไรอยู่ และคำตอบก็คือ he is selling clothes to a girl นั่นเอง เขาเนี่ยกำลังขายเสื้อผ้าให้กับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่นั่นเองเนาะโอเคไหมต่อไปstudent อาจจะเอาหนังสือขึ้นมาเนาะหนังสือตอนนี้ student ได้เปิดหนังสือหรือยังลูก
เปิดแล้วค่ะ
เปิดแล้วตอนนี้อยู่ที่หน้าไหนแล้วลูก
เปิดแล้ว
หน้าที่สี่ค่ะ
หน้าที่สี่student สามารถแคปหน้าจอไว้ได้ไหมแคปหน้าจอแล้วเอาไว้เขียนเนาะโอเคไหมถ้า student เนี่ยเขียนไปแล้วก็ดูไปอย่างเงี้ยมันจะไม่ทันโอเคไหมดังนั้น student แคปหน้าจอไว้เพื่อเอาไปตอบ
ได้ครับ
Do you understand?
ได้ค่ะ
โอเคteacher ผ่านนะแคปแล้วกดหนึ่ง
แคปแล้วครับ
โอเค very good มาแล้ว Before into learning, we will get to know the vocabulary words. Student listen one, listen, point and repeat. ตามที่ชื่อเบลเคยบอกเลยก็คือ ฟังแล้วก็ชี้ตามแล้วก็อะไรลูกแล้วก็พูดตามหรือทำซ้ำนั่นเองเนาะ student ไม่จำเป็นต้องเปิดไมค์ก็ได้นั่นเองเนาะ Student, are you ready to listen?
Yes, teacher.
Yes, teacher.
Yes.
Okay, very good.
Yes, teacher.
Students' Book, Unit 1, Lesson 1. Exercise 1. Listen, point and repeat.
Bossy. Friendly.
Confident. Kind. Shy.
โอเค อ่ะ student ฟังนะลูกคำว่า bossy เนี่ย student รู้ไหมว่าแปลว่าอะไร
เจ้ากี้เจ้าการครับ
รู้ Yes, very good แปลว่าเจ้ากี้เจ้าการนั่นเองเนาะอ่ะต่อไป number two ล่ะ friendly
เป็นมิตรครับ
เป็นมิตร very good. And number three, confident.
มั่นใจครับ
มั่นใจ very good มั่นใจเนาะอ่ะต่อไป number five, kind.
มีเมตตาครับ
เมตตาใช่ไหมมีเมตตาหรือใจดีก็ได้นั่นเองเนาะอ่ะต่อไป
ใจดี
and the last one, shy.
อาย
อายครับ
ขี้อายใช่ไหมขี้อายใช่ไหมเด็กผู้ชายคนนี้เขาขี้อายนั่นเองเนาะอ่ะเดี๋ยว teacher จะเปิดให้ student นะฟังอีกครั้งหนึ่งโอเคไหมแล้วอ่านตามเนาะ
Students' Book, Unit 1, Lesson 1. Exercise 1. Listen, point, and repeat.
Bossy. Friendly. Confident. Kind. Shy.
โอเค student ได้ฟังเสียงแล้วแล้วฝึกออกเสียงแล้วแล้วรู้จักความหมายแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูบทต่อไปกันเลย ดูหน้าต่อไปเนาะ โอเค student เปิดหนังสือไปหน้าที่หน้าเดียวกันกับ teacher หรือยัง
เปิดแล้วครับ
เปิดแล้วค่ะ
โอเค หน้าที่เท่าไหร่บอกเพื่อนด้วยลูก
หน้าที่ห้า
หน้าที่ห้าค่ะ
หน้าที่ 5 นะ โอเคนะ ต่อไป teacher เนี่ยจะให้ student เนี่ย listen on and complete ให้ student เนี่ยฟังแล้วก็เติมประโยคให้สมบูรณ์นั่นเองเนาะ เติมประโยคให้สมบูรณ์นั่นเอง listen and complete listen เนี่ยซึ่งแปลว่าฟังนั่นเอง student listen ซึ่งแปลว่าฟัง ใช่ไหม listen แปลว่าฟัง ส่วน complete เนี่ยแปลว่าทำให้สมบูรณ์นั่นเอง complete ทำให้สมบูรณ์เนาะ ฟังแล้วก็ทำให้สมบูรณ์นั่นเอง โอเค ดูจากรูปภาพแล้ว teacher เชื่อว่า student เนี่ยสามารถทำได้อย่างแน่นอนเนาะแป๊บนึงนะลูกมีเพื่อนเข้ามา
Student's Book, Unit 1, Lesson 1. Exercise 2. Listen and complete.
A. David likes helping his friends and other people. He's kind. B. Pat likes meeting and talking to people. She's friendly. C. Kate always tells her sister to clean their room. She's bossy. D. Polly loves meeting people and doing new things. She's confident. E. John doesn't like meeting people. He's shy.
อ่ะโอเค เสร็จไหมหรือว่าจะให้teacher เนี่ยเปิดให้ฟังอีกครั้ง ฟังอีกครั้งไหม One more time.
ครั้งครับ Yeah.
อ่ะ one more time เนาะ
Students, Unit 1, Lesson 1. Exercise 2. Listen and complete.
A. David likes helping his friends and other people. He's kind. B. Pat likes meeting and talking to people. She's friendly. C. Kate always tells her sister to clean their room. She's bossy. D. Polly loves meeting people and doing new things. She's confident. E. John doesn't like meeting people. He's shy.
โอเค เมื่อ student ได้ฟังแล้วอะ student ตอบได้ไหมสามารถตอบได้ไหมลูก Can you answer them?
ได้
ได้ครับ
ได้ไหมเอาโอเค เดี๋ยว teacher ถามเลย A อ่ะมีใครตอบได้บ้าง A คืออะไร David is อะไรลูก
ใช่
Kind.
David is kind. Very good. โอเค ต่อไป ข้อ B Pat is อะไรลูก
Friendly.
Friendly.
Friendly, friendly. Pat is friendly นั่นเอง And R and next C Kate. Kate is อะไรลูก
Bossy.
Very good. Bossy. Base x1 ปิดไมค์ลูก Base x1 อ่ะโอเค ต่อไปข้อ D dot D delta อ่ะ Polly. Polly is อะไรลูก
Confident.
Confident. Very good. อ่ะต่อไป John. John is อะไรลูก
Shy.
John is shy นั่นเองเนาะโอเคไหม Teacher จะให้ฟังอีกครั้งแล้ว student นะออกเสียงตามนะลูกไม่ใช่ออกเสียงตามสิstudent ฟังแล้วก็ลองดูว่าตัวเองทำถูกหรือไม่นั่นเอง
Student's Book, Unit 1, Lesson 1. Exercise 2. Listen and complete.
A. David likes helping his friends and other people. He's kind. B. Pat likes meeting and talking to people. She's friendly. C. Kate always tells her sister to clean their room. She's bossy. D. Polly loves meeting people and doing new things. She's confident. E. John doesn't like meeting people. He's shy.
Okay. Student, have you finished? Have you finished? Student เสร็จแล้วใช่ไหมลูก
Yes.
โอเค very good.
Yes. Yes.
And next, student เนี่ยจะต้อง read and match เนาะ read and match เนาะเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาอ่านทีละข้อ แล้วก็ตอบไปพร้อมๆกันนั่นเอง โอเคไหมโอเค Number one, are you kind? Are you kind? ต่อไปข้อที่สอง Are you confident? Are you confident? Number three, are you friendly? Are you friendly? Number four, are you bossy? Are you bossy? Number five, are you shy? Are you shy? And number six, are you good at art? Are you good at art? ข้อที่หนึ่งก็ถามว่าคุณเนี่ยเป็นคนเมตตาหรือใจดีใช่ไหม ข้อที่สองเขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มั่นใจใช่ไหม อันต่อไป number three เขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนเป็นมิตรใช่ไหม หรือเป็นกันเองใช่ไหม ต่อไป number four number four เนาะ คุณเนี่ยเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการใช่หรือไม่ number five คุณเนี่ยเป็นคนขี้อายใช่หรือไม่ number six คุณเนี่ยเป็นคนที่เก่งศิลปะใช่หรือไม่student ดูตรงคำนี้นะลูก teacher เบลจะเพิ่มเติมให้นิดนึงคำว่า good at student good at ประธานก็คือ I เนาะแป๊บหนึ่งgood at นะลูก I เอา I แล้วตามด้วย verb to be I am นะลูก I am good at good at I am good at ซึ่งมันจะแปลว่า ฉันเก่งในด้านอะไร ถ้า teacher บอกว่า student เนี่ยถ้า student อยากจะบอกว่าฉันเนี่ยเก่งในด้านคณิตศาสตร์ student ก็สามารถพูดว่า I am good at math. I am good at math. ฉันเนี่ยเก่งในด้านคณิตศาสตร์ หรือ student บางคนอยากจะบอกว่าฉันเนี่ยเก่งในด้านวิชาภาษาอังกฤษนะ student ก็สามารถพูดว่า I am good at English. Student, do you understand ไหมเข้าใจ teacher ไหมลูก
Yes, teacher.
โอเค very good.
Yes.
ถ้า teacher อยากจะบอกว่า teacher เก่งในด้านscience วิทยาศาสตร์ใช่ไหม teacher student ก็บอกว่า I am good at science นั่นเองเนาะ ฉันเก่งในด้านวิทยาศาสตร์นั่นเองเนาะอ่ะ ต่อไปเราจะมาดูกันว่าเราจะมาถามใจเราเนาะว่าเราเป็นคนแบบไหนที่เราเป็นคนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยลูกอ่ะเรามาดูข้อที่หนึ่ง Are you kind? อ่ะ student คิดว่า Are you kind จะจับคู่กับข้อไหนลูก Tick tock tick tock อ่ะ A เขาบอกว่า Sometimes I tell my friend to do their homework. เขาบอกว่าบางครั้งอ่ะฉันเนี่ยบอกให้เพื่อนฉันน่ะทำการบ้านของเขา เป็นคนบอก หนูคิดว่า Are you kind ไหมใช่ไหมลูกอ่ะต่อไปข้อ B เขาบอกว่า Sometimes I don't like talking in front of the class. บางครั้งเนี่ยฉันน่ะไม่ชอบอะไรลูกไม่ชอบการพูดอะไรหน้าชั้นเรียนเลยได้ไหมคลายไม่ใช่สิเนาะอ่ะต่อไปข้อ C เขาบอกว่า Yes, I am good at art. ใช่ไหมลูก ใช่เปล่าอ่ะต่อไปข้อ D Yes, I am. I always help my friends with their homework. อันนี้ได้ไหมใช่ฉันเนี่ย
ใช่
ช่วยของเพื่อนฉันเป็นประจำเลยในการทำการบ้านของเขา ดังนั้นข้อหนึ่งตอบข้อ D delta นั่นเอง D dog นั่นเองเนาะอ่ะต่อไปข้อที่2 number two Are you confident? Are you confident? อ่ะเราไปดูต่อข้อ E ลูก Yes, I am. I love meeting and talking to people. เห็นไหมลูก
เห็นครับ
หนูคิดว่าข้อไหน And ข้อ F เขาบอกว่า Yes, I am. I like doing new things. ข้อไหนลูก ข้อ 2 น่าจะคู่กับข้อ F เนาะเขาบอกว่าเขาเนี่ยชอบทำสิ่งใหม่ๆนั่นเองเนาะอ่ะต่อไป friendly friendly. Are you friendly? เป็นกันเองหนูคิดว่าอันไหน ข้อ E ไหมเขาชอบ
ข้ออีครับ
ใช่ เพราะว่าเขาชอบพูดคุยกับผู้คนนั่นเองเนาะชอบพบปะผู้คนนั่นเองอ่ะต่อไป number four ละลูก Are you bossy? เจ้ากี้เจ้าการหนูคิดว่าคู่กับข้อไหนลูก
ข้อ A
ข้อ A very good ข้อ
ข้อ A
A very good ลูก Sometimes I tell my friends to do no yes ถูกแล้วลูก Sometimes I tell my friends to do their homework ก็คือบางครั้งเนี่ยฉันน่ะชอบบอกให้เพื่อนเนี่ยทำการบ้านของเขานั่นเอง กาญจนพรปิดไมค์แล้วลูก โอเคต่อไป Are you shy คุณอายใช่ คุณขี้อายใช่หรือไม่ ข้อนี้ตอบข้อไหนลูก
ข้อ C หรือเปล่าครับ
B ค่ะ
อะไรนะลูก
เหรอคะ
B boy Sometimes I don't like talking in front of the class นั่นเองเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยฉันน่ะไม่ชอบการที่การพูดหน้าชั้นเรียนเลยแสดงว่าเขาเป็นคนขี้อายนั่นเองเนาะต่อไป and the last one number six Are you good at art? Are you good at art? คุณเนี่ยเก่งในด้านศิลปะใช่หรือไม่ข้อนี้ตอบข้ออะไรเลยลูก
ข้อ C ครับ
ข้อ C ครับ
C Charlie นั่นเองเนาะ Yes, I am good at art เห็นไหมลูก ใช่ ฉันเนี่ยเก่งในด้านศิลปะนั่นเองเนาะอ่ะวันนี้ที่student เนี่ยก็จะได้เกี่ยวกับteacher student จะบอกได้ว่า teacher เก่งในด้านอะไร teacher ก็จะสามารถพูดได้ว่า I am good at แล้วตามด้วยด้านที่student เนี่ยเก่งหรือว่าถนัดนั่นเองเนาะโอเคไหมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นคำตอบนั่นเองเห็นไหมลูกอ่ะโอเค งั้นวันนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนเนาะพอแค่นี้ก่อนหรือว่าจะเรียนอีก
แค่นี้ก่อนก็ได้ครับ
พอแค่นี้ก่อนไหม
แค่นี้ดีกว่าครับ
พอแค่นี้ก่อนก็ได้เนาะเออโอเคเดี๋ยว teacher จะขอหยุด record เนาะหยุด record ก่อน